สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพาน้องกราฟสุดที่รักของเราพาไปดูน้องหมีเนยในวันแม่ครับ แต่ว่าน้องกราฟอยู่หลังกระบะทุกคนนี่ป้าพูนี่ป้าพูนี่คนขับรถ คนขับรถ คนนี้เห็นป้าพูไหม
เห็นแล้ว
ป้าพูพี่พลอยนี่พี่พลอย
มันอ่านแล้วเหรออ่านแล้ว
นี่กิฟต์นี่ข้างหลังข้างหลัง
อันนี้พี่จีนนะคะ อันนี้พี่จีน อันนี้แก้ม อันนี้กราฟ อันนี้กราฟ อันนี้กีฟ
นี่เราได้ไปแล้ว เห็นไหม นี่คนขับรถครับ คนขับรถ
แม่มึงเนาะ
คนขับรถ สุดหล่ออันนี้คือสุดหล่อ เดี๋ยวพอไปถึงแล้วเราจะอัดอีกทีนะบ๊ายบายครับ
ก็ถามพี่พนักงานอ่ะ
อันนี้กี่โมงอะ
บ่ายโมงบ่ายสอง
อะไรนะเพื่อนหนูบอกว่าน่าจะมาประมาณเที่ยงอะไรสักอย่าง
มาประมาณเที่ยง
เพราะพวกคุณไง อะไรไม่เกี่ยวพวกคุณช้า
มาหาน้องหมีเนยเหรอคะ อายุกี่ขวบคะ อายุเท่ากันหรือเปล่า อุ้ย4 ขวบแสดงว่าน้องหมีเนยเป็นน้องใช่ไหมคะ น้องหมีเนยจะมาวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะคะ ตอนบ่าย2 โมงจะมาหาน้องหมีเนยไหมคะ มาหาน้องหมีเนย คุณแม่ต้องจองคิวแล้วนะคะเนี่ย ใช่ค่ะ มันจะมีแบบคิวออนไลน์ด้วยนะคะคุณลูกค้าสามารถ กดจองคิวออนไลน์ได้
ต้องเข้าไปใน
ในลองสอบถามไปในไลน์แอดของ Butterbear ได้นะคะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไม่ได้เจอน้องมีเนยเลยวันเนี้ย มีเนยไปเรียนพิเศษหรือเปล่า โอ้ยคิดถึงน้องมีเนยมากเลย เดี๋ยวรอวันเสาร์นะคะมาหาน้องมีเนยเนาะ โอเค
ขอบคุณค่ะ
ไปหา
กินปลาแม่เดี๋ยวรอแป๊บนึง หรือว่ามีอะไรไหม อารมณ์เสียมีเลย อ่ะเดินนะ น่ารักไม่รูปปิดไปแล้ว
ยัง
เอากล้องหน้า
ซื้ออะไรไปคะ
ซื้อ dark chocolate summer smoothie ฮอกไกโด milk แล้วก็ Self Love Petal แล้วก็ Thai tea แล้วก็ birthday cake รู้ว่าอยากกิน birthday cake ที่สุดแล้ว เขาบอกว่ามันจะเหมือนเค้กวันเกิด
หรอ
แล้วก็อยากกิน red velvet เพราะเคยเห็นคนรีวิวอะเวลาเขาไปซื้อใช่ปะเขาบอกว่ามันชอบหมด
อืม
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
อืม
นะ อืม มันยังเย็นอยู่เลย
อร่อยไหม
เหมือนเค้กจริงๆอะ เหมือนกินเค้กอะ อร่อยอะ ต้องแช่แข็ง สองอันนี้เลยอะ อร่อย ไส้โคตรเยอะอะ มากินอันนี้แล้วไปกินชาไทยเมื่อวาน
ใช่ค่ะจืดไปเลยใช่ไหมมันเป็นอย่างนั้นแหละก็เรื่องปกติ